วางแสดงผลงานและผลิตภัณฑ์ขององค์การจัดตั้งสังคมงานวางแสดงผลงานและผลิตภัณฑ์ขององค์การจัดตั้งสังคมลาวประจำปี2 0 2 3จัดขึ้นในวันที่5พฤศจิกายน2 0 2 3ผ่านมาที่หอวัฒนธรรมแห่งศาสตร์นครหลวงวิจินรโดยเป็นประธานของท่านนางจันทร์ศรีพิมพ์ประจันรประธานคณะ ประสานงานองค์การจะตั้งสังคมลรามีฐานนิซิตแก้วปัญญาห้องรัฐมนตรีกระทรวงภายในพร้อมด้วยแขกถึกเซิรนเข้าห่วมทานเล้งจันทร์สีพิมพ์ประจันรกาวางานแสดงผลงานและผลิตภัณฑ์ขององค์การจะตั้งสังคม,มนเมนแนใส่สร้างโอกาสให้คู่ห่วมพัฒนาที่เฮดเวียกอยู่สปปลาวได้เห็นการประกอบส่วนลายอย่างขององค์การจะตั้งสังคม ซึ่งมีทั้งผลงานขครงการจะตั้งทีบกขึ้นกับรัฐบาลสมาคมบาหวังผลกําไรและมูนิธิทั้งเป็นการสร้างโอกาสให้กับสังคมหับหู้พลบทบาทอครงการจะตั้งสังคมลาวเพิ่มขึ้น และสร้างเงื่อนไขให้องค์การจัดตั้งสังคมลราสามารถประกอบส่วนเขาในยการพัฒนาศรรเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติและลดพรนความทุกข์ยากลดพ้นออกจากการเป็นประเทศด้วยพัฒนาหอดปี2030งานดังกล่าวจะสร้างโอกาสให้องค์การจัดตั้งสังคมที่บกขึ้นกับรัฐบาลสังคมบ่หวังผลกําไรและมูลนิธิได้แสดงถึงผลงานและผลิตภัณฑ์ของเขาเจ้านอกนี้ในงานยังมีหลายกิจกรรมเซนมีการฟ้อนห้องเพลงถามตอบจัดโต๊ะสนทนา และละครเวทีสะท้อนถึงการใส้ความหุนเฮงต่อเมนิิงและบทบาทหญิงสาย